สวัสดีช่วงเย็นๆครับ อิสระ channel เอาอย่าง เดี๋ยวผมจะพาไปเวียดนามครับ คลิปนี้ คลิปนี้จะพาไปเวียดนาม เอา ย่างกุ้งครับ
เรื่องแล้วอ่ะ
ย่างกุ้ง เอาไฟล้นๆเลยกันเร็ว เมืองแมวสมครับ แมวติงตอง ไม่รู้มันหาอะไรข้างถนนทั้งวัน มัดมือเลยมือนี่
ตองเต็ง
เออ มันติงตองมันอยู่อย่างนี้แหละ มันมีปลอกข้อนะครับ แมวตัวนี้ มันมีเจ้าของนะ แต่มันมาเดินติงตองอยู่แถวนี้
ไม่อยากกลับบ้าน
ไอ้ส้มติงตองครับ ไฟแบบนี้สุกเร็วอะ ไฟอยู่มันลอยไปเฮียนมาล่ำ มันมีคนอยู่ ล่มไปทั้งพุ่นนะครับ
ซุ่มอยู่บ้านมาซื้อมา ย่างสู้กินในอ้วกแตก
ว่ากัน
ฮะ
สองย่ายส่วนตัว
เออ กินไม่หากเลย
ให้หนูเขียนเราก็จะมีธุระขายของเรา เรามารอเรียนน้ำบ่ได้นะ ทำแจวซีฟู้ดเนี่ย แซ่บ
นี่ละเต้ถิ่ม
เออ ทำแล้วก็เททิม อันนี้ต้องตัดออกเนี่ยมันเลียงเนี่ยนี่ ใบสะพูนี่มันแก่แล้วช่วงนี้ ถามหญิงว่าจะเอา ตำบักหุ่งหรือจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่มันอยู่ในพวกโอ้มันเลยชุบบ่งามว่ะช่วงนั้นมันงามอยู่ดีนี่
โอ้โหกลับคนเลย
อยู่ในโพด ผักแป้น โอ้รถไฟฟ้าวูดดี้ตัวนี้ไหม รถไฟฟ้าวูดดี้ตัวนั้น เขาแก่ไปเต็มรถอยู่นั่น
ก็บอก
แม่น รถไฟฟ้า
ไหนจะจีบไหม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เฮ้ยพี่ส้ม ไปไหนมา หายังมืดมือมืดเว้นอยู่เนี่ย ฮะ เดินหาอะไรทั้งวันอยู่เนี่ย เขามาหาอย่าง
เนี่ย
ติงตอง มันติงตองนะครับมันเดินทั้งวัน ไม่รู้มันหาอะไร โอ้ไฟเหลือเฮ็ดใดเนี่ย
ก็จะเอาเลี้ยนั่น
ย่างหมู
ย่างหมู หมูหน่อยหนึ่ง คือข้อคือข้อหมูย่าง
บรรยากาศช่วงเย็นๆครับผม วันนี้แดดทั้งวันเลยแต่ว่า ไม่ร้อนครับเพราะว่ามันหนาวมากกว่า หนาวมากกว่าร้อน ช่วงเย็นนะครับเนี่ย แดดแรงแต่ว่าไม่ร้อนนะครับหนาว
แม่ ย่างหมูย่างกุ้ง
เพลงมาเปิดสนุกสนาน เบิกบานฤทัย
เออมันน่าเอาไปละตัว
แม่น คนมาลกมันแล้วมันได้ตายลงนั้น
มันเป็นนี่อย่างบ่
นอนบ่น่ากินตะไคร้ดอก โอ้บ่ใหญ่ว่าอยู่ บ่อัวเนาะ
แม่มันหัว
นี่มันเริ่มเหี่ยวเลยแหม
มันเป็นนี่อย่าง
มันเหี่ยวว่ะ
ผู้ใดเอาอหย่างมาใส่
นั่งว่า ช่วงก่อนเราสิเมียกำลังงาม
แม่น มันแล้วมันก็แข็งพร้อม
อันนี้มันอ่อนแหม
แม่น
เหมือนมันจะตาย
เออ
เหมือนมันสิตายแหม ต้นอ่อนเอแลอยู่
ผู้ใดเอาอหย่างใส่มัน
เออยามาห้อยมันบ่
มาเด้อ
ว่านั่นล่ะ อร่อยอร่อย สุกหรือเปล่า
เขาไม่ให้สุกเยอะ มันเหนียว
ตัวใดนี่โลหนึ่ง
เกือบโลโอ้
โลหนึ่งก็ได้หลายอยู่นะมันไม่น้อย
ก็ถึงโล
หลายอยู่
แต่ว่าก็เกือบโล
จานเบ้อเร่อ
ไม่ให้สุกเยอะมันไม่อร่อย
เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม อิสระ channel สวัสดีครับ
ซื้อหมูมา เอาหมูมาย่าง